โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะคุยการเมืองเนี่ยคุย นะ คุยแล้วมันคุยแล้วแบบว่าออกอรรถรสอ่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่า นะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นไอ้สิ่งที่มัน พบเจอทุกวันอ่ะมันก็เลยพูดมัน <laughs> ก็คือการเมืองเนี่ยการเมือง นะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมุมมองไงการที่คนเราเนี่ยมุมมองวิธีคิดมันไม่เหมือนกันหรอก ฉะนั้นมันก็เลยพูดได้เยอะ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะมันก็ เราไม่ได้ไปว่าใครนะเราผมพูดแล้วผมไม่ได้เคยไปพูดว่าคนนะแต่ว่า เรามาคุยกันในแนวหลักคิดของการเลือกตั้งนะหลักคิดของการที่จะเป็น ผู้ที่อยากจะไปเป็นผู้บริหารหรือไปเป็นตัวแทนของเราเนี่ย นะครับถ้าเมื่อไหร่หลักคิดที่คุณคิดแล้วเนี่ย อยากจะแค่อยากได้เป็น ผู้บริหารหรือเป็นตัวแทนของประชาชนไปทำงานในหน้าที่ ต่างๆเนี่ย โดยการเอาเงินไปซื้อเสียงโดยการไปฮั้วกันหรือไปโดยการที่หวังผลแค่ อยากเข้าไปนั่งในสภาหรืออยากไปนั่งในตำแหน่งของ ท้องที่ต่างๆโดยไม่ได้คิดมุ่งหวังที่จะไปทำ อะไรให้มันเกิดประโยชน์แค่กูต้องการ มีอำนาจมีหน้าที่แค่ นะ แค่อยากมีอำนาจอะเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้อย่างอื่นผมว่ามันคงมันไม่ใช่อ่ะ หรือแค่ก็แบบว่าไปเหนี่ยวรั้ง เป็นการต่อรองทางการเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนี้วิธีคิดมันผิดอ่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมวิธีคิดมันผิดอ่ะมันผิดตั้งแต่คิดนะ แล้วอ่ะผลกระทบมันจะเกิดกับอะไรอ่ะเกิดกับประชาชนไงเกิดกับคนที่แบบว่า พี่น้องที่ไปเลือกตั้งพี่น้องที่ไปหลงเชื่อไปหลงการกระทำของไอ้คนพวกนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ย นะ เป็นเครื่องมือพวกมันเลยอ่ะ นี่ถือว่าเลวร้ายบัดซบมากนะผมว่าคิดแบบนี้วิธีคิดกันแบบนี้ ชั่วมากเลวร้ายมาก นะครับเลวร้ายกว่าสิ่งอื่นใดเลยอ่ะ มันไม่คิดถึงประเทศไม่คิดถึงประชาชนไม่คิดถึงลูกถึงหลานพวกมันเลยเหรอ มันแค่ต้องการคำว่าอำนาจ ต้องการแค่อำนาจแค่อยากไปนั่งในสภาไปนั่งในพื้นที่อันทรงเกียรติแต่ละที่แต่ละที่ ล่าสุดก็คือการเลือกตั้งอบต.ไอ้สทเนี่ย สมาชิกเทศบาลหรือนายกเทศมนตรีอะไรพวกนี้ นะครับ และผมก็เล่าว่ามันก็มีเสียงเวลา เลือกตั้งทีไรก็จะมีคำว่าซื้อเสียงซื้อเสียงไม่ใช่แค่เทศบาลหรอกมันทุกพื้นที่ถ้ามีเลือกตั้งมาเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะ ตัวแทนชุมชนอะไรแต่มันคืออะไรกันน่ะ นี่ คนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่มีค่าเลยเหรอเขาเอาอะไรมาให้เราเราก็เลือกเขาเหรอเอาเงินไปซื้อเขาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราอยู่ตรงไหนอ่ะ นะครับผมถึงบอกว่าไอ้การที่ผมมาพูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีหรือว่าใครผมไปเชียร์คนนู้นคนนี้อะไรหรอกแต่ผมต้องการให้เราเนี่ยตัวเราเองเนี่ย นะ มันต้องมีศักดิ์ศรี มันต้องมีศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไงอย่าให้ใครมาจูงเอาเงินมาจูงเราหรือเอา คำพูดหรือการกล่าวอ้างอะไรก็แล้วแต่มาชักจูงเราให้เกิดความ มั่นใจเกิดความสูญเสียอะไรไปในความรู้สึกเรา นะครับเราต้องมีคนที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคง ที่ผมบอกกับหลักวิเคราะห์มันมีอยู่ 4-5 ข้อที่ผมเคยพูดไป นะ 4-5 ข้อ นะครับ การจะเลือกตัวแทนหรือเลือกผู้นำชุมชนหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยระดับใหญ่ๆหรือประเทศเลือกแล้วแต่หนึ่งอ่ะ คนคนนั้นก็ต้องมีความรู้มันต้องมีความรู้หนึ่งแหละการนะเขาเรียกว่าดีกรีของคนเนี่ยความรู้ของคนเนี่ยมันเรื่องสำคัญ เมื่อมีความรู้แล้วเขาก็ต้องมีวิสัยทัศน์มีวิชั่นมีมุมมองต่างๆมีการคิดแบบ นะครับ แบบทันสมัยอ่ะแบบก้าวหน้า ถ้าคิดแบบเฮ้ยมีผู้นำคิดแบบ โบราณโบราณกันก็ อันนั้นก็อีกแบบนึงผมว่ามันก็ลำบากนะเพราะว่าเราจะไม่ทันโลกเขาไม่ทันสังคมโลก นะเพราะทุกอย่างมันต้องเดินตามในสภาวะปัจจุบัน นะครับสองเนี่ยก็ต้องอะไร นะพื้นฐาน จากความรู้ความสามารถวิชั่นและอะไร ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไง ต้นตระกูลเขาเป็นอะไรมาหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องดูให้ละเอียดนะครับ สามเนี่ยพฤติกรรมปัจจุบันเขาเป็นยังไง นะพฤติกรรมที่เขาเกิดอยู่ในสังคมเป็นยังไงเป็นนักเลงหัวไม้เป็นนักพนันไหมเป็นอะไรยังไงต้องดู สี่คืออะไรอ่ะ นะ การแสดงออกซึ่งสังคม รายได้อาชีพภรรยาบุตร เขาเป็นคนยังไงอ่ะมันต้องประกอบกันหลายอย่างนะเพื่อนๆเราต้องวิเคราะห์ให้ดีๆนะ อย่าคิดแต่ว่าเขามีเงินเขาเอาเงิน นะครับ แล้วท่านก็เลือกเข้ามาเป็นตัวแทนท่านน่ะ4 ปีมันไม่ได้ สั้นนะกว่าจะโหครบ4 ปีครบอะไรแต่ละเทอมแต่ละเทอมเนี่ย เราสูญเสียเวลาไปเยอะ แค่ ชั่วโมงเดียววันเดียว ถ้าท่านเลือกคนที่มันผิดหรือเลือกคนที่ไม่ดีเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เราชิบหายได้เหมือนกันประเทศเรา นะ เพราะอะไร เพราะวันหนึ่งเวลามันได้ไปแล้วมันเงินเดือนไง เงินเดือนที่รับกันไง ท่านดูดิ น้อยไหมอ่ะงบประมาณแผ่นดินเนี่ยต้องไปจ่ายกับเงินเดือนกับพวกเนี้ย บางทีเนี่ยเราดูการเมืองเนี่ยเราดูข่าวเราดูในสภาเราดูอะไรเวลามันทะเลาะกันมันด่ากันมันว่ากันเนี่ยเสียดายเงินน่ะเสียดายเงินงบประมาณเสียดายเงินเดือนเราอ่ะ ไม่ได้เกิดความสร้างสรรค์ในสิ่งที่มันจะต้องมีเลย นะครับฉะนั้นคิดดีๆ ในวัยที่พวกท่านยังมีเวลาเลือกตั้งยังมีสิทธิ์อยู่เนี่ยเด็ก18 19 20เนี่ย หรือว่าวัยทำงานที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาววัยอะไรอย่างเงี้ย นะส่วนผมมันวัยชราแล้วแต่ก็ยังมีสิทธิ์อยู่เพราะเราก็ต้องใช้สิทธิ์ในเรื่องของ ตามรัฐธรรมนูญเรา สิทธิส่วนบุคคล60 70 80 90ถ้าเรามีแรงยังไม่ตายเราก็มีสิทธิ์เลือกตั้งเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้บริหารมาดูแลเรา ถ้าเราเลือกเขาดีเราก็ในวัยชราเราอาจจะได้สวัสดิการสังคมที่ดีในสวัสดิการแห่งรัฐที่ดี นะครับ ไม่ใช่แก่แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่ใช่แก่แล้วเขาเอาอะไรมาให้เราแล้วเราเอาเงินเขาแล้วไปเลือกเขา นะ คนแก่ๆอย่างพวกเรานี่แหละวัย60ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาคนที่เขาบริหารจัดการแล้ว ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เราในวัยชราเนี่ยดีขึ้นเราไม่ต้องไปพึ่งลูกพึ่งหลานเราถ้ามันเมื่อรัฐบาลหรือเมื่อรัฐเนี่ยมันเลี้ยงเราได้ให้เกิดมีคุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปพึ่ง ลูกพึ่งหลานไปเฮ้ยใช้ชีวิตไปหาธรรมะทำไปอยู่ในวัดก็มีเงินมีพออยู่พอกินไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมไปสอนลูกสอนหลาน ไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับหลานในสังคมได้ นะ ดีกว่าไปเป็นภาระให้เขา นะ คนในวัยชราเนี่ย60ขึ้นก็คือคนที่อาจจะมีมันสมองมีความคิดบางคนยังแข็งแรงอยู่ยังมีความคิดที่ดีๆอยู่ ก็ไปสร้างสังคมให้มันเกิดประโยชน์ ได้เยอะแยะไปหมดครับวิธีทำอ่ะ มันอยู่ที่ว่าใครจะทำได้ขนาดไหนแค่นั้นแหละอย่างวันนี้ผมมีวัยเป็นคนมีอายุแต่ผมก็มีพระเครื่อง ผมก็มาแนะนำว่าเพื่อนๆเจอพระเครื่องรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะ เผื่อลูกเผื่อหลานเข้ามาดูเผื่อลูกเผื่อหลานเข้ามาเจอเอ้ยจะได้เก็บ เป็นสิ่งที่หายากเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเป็นสิ่งที่มัน เอามาใส่ของคอติดตัวแล้วมันมีพุทธคุณ ไอ้อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ผมทำได้ในวัยชราของผมในวัย60ของผม ผมก็นำเสนอไปดีกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยที่มันไม่ นะครับ บางอย่างที่มันเป็นการพูดเป็นการเตือนเป็นการแสดงความคิดเห็นมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของผม นะพูดผิดพูดถูกเพื่อนก็เอาไปพิจารณากันเอาไปดูกัน แต่ด้วยความห่วงใยประเทศชาติเนี่ยด้วยความห่วงใยของคนที่จะต้องเติบโตคือลูกหลานเรา นะครับ ก็เลยฝากไว้วันนี้มาดูพระกันวันนี้ผมก็ เอาเกจิที่มีชื่อ นะ สายนครปฐม นะหลวงพ่อเต๋คงทอง อันนี้สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะที่ผมเอามาให้ดูเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร ฉลองพัดยศอะไรคือฉลองพัดยศก็คือเหมือนได้ตำแหน่งอ่ะได้ตำแหน่งและเป็นอายุครบ80 ปีนะ เป็นเหรียญพัดยศ 2514 มันปีลึกด้วยนะปีลึกด้วยนะเพื่อนๆก็ดูเห็นไหมหลักสังเกตเนี่ยผมคือไม่อยากจะ บอกแต่สอนนะเพราะว่าเพื่อนๆก็ดูเป็นอยู่แล้วเห็นไหม แค่แนะนำให้รู้ไงเห็นไหมครับเนี่ยเหรียญเนี่ยดูเนี่ยดูความปริ้นดูความในความคมชัดอย่างเงี้ย นะนี่เหรียญดีเหรียญดีท่าน นะ ท่านหลวงพ่อท่านปลุกเสกอะนะครับหลวงพ่อเต๋ วัดกงทองก็เป็นเกจิดังเวลามีคนมีงานที่บอกมีงาน ปลุกเสกพระท่านก็ได้รับเชิญเหมือนกันปลุกเสกพระทั่วประเทศนะปลุกเสกเฉพาะในงาน ใหญ่ๆเนี่ยท่านก็ได้รับเชิญมาเป็น นั่งปกปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตร่วมกับเกจิท่านอื่นๆฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเจอหลวงพ่อเต๋นะปีลึกๆเนี่ย นะ ก็ควรเก็บท่านเก่งอยู่แล้วหลวงพ่อเต๋นะมีทั้งกุมารทองโอ้โห ราคาแบบเป็นล้านเลย นะมีความศักดิ์สิทธิ์พ่อค้าแม่ค้านี่น่าสนใจนะ คนนี้สายนครปฐมนี่หวงแหนนักนะครับ จริงอย่างนี้ถือว่าเก็บได้เพื่อนๆเจอนะยิ่งปีลึกๆนะครับหายากแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ